พ่อน้องวันอาทิตย์นี้ไปเลือกตั้งนายกอบจอุบลให้เฮาเลือกพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเบอร์สองนะครับสำหรับโจ๊กจับต้มเลือดหมูนะครับนาลาดวิเซียนผามานนะนะครับกลางล้านตะเศร้าตะเซี่ยวกลางล้านตะเว้นเนาะนะครับฝากด้วยครับฝากเลือกพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเล่าหาวานิชเบอร์สองเป็นนายกอบจอุบลเลือกคนรุ่นใหม่เข้าไปสู่ไปชนเลือกสิทธิพล
ขอ มองนี้นะเด้อค่ะ
พรรคประชาชนเบอร์สองนะครับสำหรับร้านอาหารตามสั่งมีน้ำแข็งขายด้วยนะครับมีน้ำแข็งขายด้วยนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ไม่ได้ แยงตา
ที่ติดไฟแดงอยู่ขออนุญาตใส่เสียงสอดแทรกเข้าไปตามหูกระจกรถของทุกท่านนะครับ
ตรงกลางตรงกลาง
นี่คือเสียงจากพรรคประชาชน มาหาพี่น้องเอาโตมาหาเอานามาเจอเอาเบอร์มาบอกเลือกเพื่อการเปลี่ยนอุบลการเลือกครั้งนี้พี่น้องสิเลือกเอาระหว่างบ้านใหญ่นายทุนกับการเมืองใหม่ว่าพี่น้องสิเอาการเมืองแบบไหนนะครับเอาการเมืองแบบไหนเอาการเมืองแบบตรวจสอบได้หรือสิเอาการเมืองแบบซอยจุถนนสามเสาไฟฟ้านะครับพี่น้องสามารถที่สิเลือกได้ อำนาจอยู่ในปลายปากกาของพี่น้องอำนาจอยู่ในปลายปากกาของพี่น้องวันอาทิตย์นี้ฝากพี่น้องเลือกพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเบอร์สองเด้อผู้ติดไฟแดงอยู่เด้อวันอาทิตย์ไปเลือกตั้งฝากเบอร์สองเด้อนางเด้อนะครับฝากไปย่างร้านกาแฟ คอกี้ชานะครับฝากพี่น้องน้ำนะครับฝากไปยังแป๊บทับเจริญไก่ทอดหาดใหญ่ ฝากไปย่างหมึกย่างน้ำเด้ออยู่ใกล้ตลาดนะครับฝากเลือกพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเล่าหาวานิชเบอร์สองวันที่ยี่สิบสองกาเบอร์สองเบาง่ายๆนะครับเลือกเข้าไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงเลือกเข้าไปเพื่อการพัฒนาฝากไปย่างกีฬาโรงเรียนอีหยังคือใส่ใส่สีม่วงนี่ยุติดไฟแดงนี่เออฝากบอกพ่อบอกแม่พี่น้องน้ำเด้อเบอร์สองเด้อนางเด้อนะครับฝากซอยกันนะครับฝากซอยกันนะครับเลือกพรรคประชาชนเลือกสิทธิพลเบอร์สองครับ ผู้โดยสารอันนี้รถเพิ่นแม่นบ่นี่ รถเพิ่นบ่ เอาเขาได้รถไปส่งแล้วเขากับหาโมงเขากับปล่อยคันนี้ไปเขากับให้เพิ่นไปส่งเขาไปย่างตลาดต่อ แม่นบ่ป๋าเอารถมานำมันบ่ครับ ไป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 อยู่นี่
อยู่นี่ลงเขตม่วง
ลงเขตม่วงโอ้เดี๋ยวกะสั้น ตอนแรกเขาไปย่างน้ำกันปล่อยรถคันนี้เขาเมืองไปจังไปส่งหมู่ผม จังสิบ่เสียเวลา ได้บ่ครับ สามารถจะเออ ไม่ควรนะครับเออ สวัสดีครับพี่น้องครับเออ เลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวไปทางโรงเรียนโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาเออคือโรงเรียนอย่างคือ
นี่ดิเสือม่วง
โอ้ม่วงสามสิบเสียต้องเสียม่วงพร้อม
แมน แมนค่ะ
นะครับโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาโอ้ทางนั้นก็เล่นกีฬานะครับแข่งกีฬากันอยู่สวัสดีเด้อ สวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับเลือกตั้งนายกอบจลูกหลาฝากกลับไปบอกพ่อบอกแม่เฮาเด้อเลือกเบอร์สองนั่นเลยเด้อโอเคชิคกันแล้วไหม โอเคเข้าใจเข้าใจโอเค ขอชาวบาทไม่ได้ลูกไม่มีคือการซื้อน้ำสุกินแน่ โดยคือว่าซื้อน้ำเจ้ากินเดี๋ยวจะมาขอชาวบาทต้องเฮาจังไดเดี๋ยวนี้ เออ มีแต่ปล้นเอาที่เฮา ฝากพี่ฝากน้องเด้อเออ สวัสดีครับฝากเรื่องเบอร์สองเด้อบักลาเสือม่วงอยู่โรงเรียนม่วงบ่ลูก ยังก่อ ไปซกเมื่อเฮือนจังไดแต่เฮากับบ่ฮู้จักทางเมื่ออยู่นะครับฝากบอกพี่บอกน้องเลือกเบอร์สองเด้ออีหลายางยางต่อแถวกันเนี่ยยางหน้ากระดานมันสิถือรถชนรถต่ำเบิ่งรถนั่นน่ะนะ เบอร์บ่ย่านเดี๋ยวรถสิบุ่มเนาะฝากเลือกเบอร์สองเด้ออีหลาเด้อเออ เบอร์สอง ไม่อย่าเถียงกันไหมล่ะนะครับหวัดดีค่ะนะครับโอ้ลุงเรียกสุขึ้นเลิกเร็วแท้ นะครับฝากเด้อนะครับสำหรับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวารถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงนะครับโรงเรียนตะเกาเขาคือเลิกบ่ายสามโรงเรียนนี่คือเลิกโรงเรียนตะเกาเลิกบ่ายสามคือโรงเรียนนี่เลิกบ่ายสามเลิกแต่เร็วให้ นะครับฝากบอกพี่บอกน้องเด้อ นะครับอีหลานอยู่มอใดแล้วลูกมอหนึ่งเนาะกลับบ้านไปบอกคุณพ่อบอกแม่เขาเรียกเบอร์หนึ่งเด้อลูกเด้อ นะครับเอ้ยเบอร์สองไม่เบาผิด เบอร์สองเบอร์สองเบาผิดเบาผิดเบาผิด
เบอร์สอง โอ้ยครู
เอาอยู่มอหนึ่งให้ไปเรียกเบอร์สอง
เบอร์เขาอยู่หม้อหนึ่ง เออโอ้
เออ
ย
บักลาซื้อยังลูกลา ซื้อลูกสิ้นทอดถึงมันยังทอดน่ะนะนะครับฝากกันเด้อกลับไปบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องเขานะครับอ่าสำหรับวันทีวันอาทิตย์นี้โอ้โรงพยาบาลมันบอกยังไม่ได้ใส่เสียงไม่ได้ วันอาทิตย์นี้เด้อเบอร์สองเบอร์สองโรงพยาบาลบอกยังไม่ได้เด้อน้อง เบอร์สอง บอกน้องบอกบอกว่าเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง บอกกกับเบอร์สอง บอกพี่เป้าอยู่ไหม บอแมน รูขี้นี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายค่ะ
เลี้ยวซ้ายเออ วัดที่ท่า ลุก โรงเรียนมุตุคืออยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลแท้ เออเออเสียงไปทั้งทีแล้วนะครับ วันอาทิตย์นี้เด้อนะครับเป็นมือเลือกตั้งนายกอบจนะครับบัดดีจ้าบัดดีวัยรุ่น บัดดีวัยรุ่นม่วงสามสิบเด้อกลับไปบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกป้าบอกตาบอกยายเด้อวันอาทิตย์นี้นะครับเลือกนายกอบจเลือกเบอร์ได้ก็ โอ้มิดแต่ว่า เลือกเบอร์สองเด้อเว่าแห้งบ่ได้เพราะเสียงสิเขาโรงพยาบาลผู้ป่วยสิตื่นนะครับเออ
สองสอง
ไงจะมักขอลอยนึงว่าอย่างขั้นบ่เลือกเบอร์สองก็ให้เธอบ่พบรักแท้ ก็ให้เธอได้เป็นแค่คนคุย
สวัสดีครับ
นะครับ เออสวัสดีจ้านะครับฝากเด้อฝากพี่ฝากน้องฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายเด้อสิเมื่อบ้านเมื่อซองเด้อกลับบ้านไปอย่าลืมบอกพี่บอกน้องเฮาเลือกเบอร์สองเด้อลูกเด้อนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
เออบ้านอยู่ไกลว่านี่คือได้ขึ้นรถไปไกลแท้
เออ
บ้านอยู่ไกลเติบอยู่ติเอายางเมื่อเอาอย่าขึ้นรถมันสิบ่เมื่อย นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ฝากเด้อลูกหลานเด้อฝากบอกพ่อเฮาเด้อฝากเฮาเด้อครับผู้หมู่เจ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งไปมีไผอยู่มหกบ่นี่อ่าคันผู้อยู่มหกแล้วก็สิมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วผู้อยู่มอื่นคันได้มีสิทธิ์นะฝากกันเด้ออีหลาไปไสบ้านอยู่ไสนี้ล่ะ อย่าคืนอย่างเดียวดิ
เขินอีหยัง
คืนอย่างเดียวดิ บ้านที่บ้าน เออ บ้านอยู่น้ำกันกับเสาเฮียนบ่
เออ
โอ้ยหาวาเนาะฝากเบอร์สองเอาลูกพี่ฝากกันเด้อ เบอร์สองเด้อหัวหน้าเด้อฝากซอยกันมาเด้อครับ สู้สู้ สู้สู้
ครับผม
อยู่อยู่มาได้แล้ว